สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหมวยอีกแล้ว วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับวิทยุสื่อสารขนาดเล็ก ตัวนี้เนี่ยลูกค้าสามารถเอาไปใช้ได้ในครอบครัว ก็คือ มันเป็นขนาดกระทัดรัดเปิดปิดอยู่ที่ปุ่มนี้ นี่ลูกค้าสามารถตัวนี้เป็นปุ่ม เลื่อนขึ้นขึ้นลงนะคะ ตัวนี้สามารถปรับช่องได้ช่องใหญ่ๆทั้งหมด 8 ช่องค่ะ แล้วก็มีช่องความถี่เล็กๆอยู่ 20 ช่อง ส่วนตัวเสียงเนี่ยก็ ปรับได้ที่กดตรงเมนูตรงนี้ แล้วก็ปรับขึ้นลงได้ที่ 2 ตัวนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีช่องเอาไว้สำหรับเสียบหูฟังนะคะ อยู่ด้านบนนี่ค่ะ อันนี้ก็เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานมากขึ้น ก็มีไว้สำหรับเสียบหูฟัง ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวหนีบ ตัวนี้เนี่ยสามารถแกะเข้าแกะออกได้ แล้วแต่สะดวกเลย แล้วก็แบตเตอรี่จะใส่ที่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้เนี่ย ก็แกะออกมา นี่ค่ะ แบตเตอรี่ก็เป็นถ่านนะคะ ใช้ถ่านขนาดแบตเตอรี่ 3A ใช้ 4 ก้อน ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้นานมากยิ่งขึ้น ลูกค้าเนี่ยเวลาใช้เนี่ยมันสามารถอยู่ไกลกันได้ ในพื้นที่โล่งก็ประมาณ 1 กิโลเมตร สัญญาณมันจะถึงกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิว วิทยุสื่อสารไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ